สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับทีมงาน
เมียนาย
<laughs> วันนี้ยินดีต้อนรับไอ้ชยาแห่มกำนะครับผมวันนี้ไอ้ไม่แอลเนาะ
ครับผม
ครับ กี่วันไอ้
2 คืนครับ
2 คืนเนาะ
3 วัน
แล้วเราจะไปลุยไปใส่เบ็ดด้วยกันอยู่นะครับ
ครับ
งานนี้เขาจะไปแม่สายวันเนอร์ครับ มันได้แม่สาย อ๋อไปเขาไปใส่เบ็ดมาแล้วเขาก็ต้องเอาเมนูป่าแบบป่า ครับ ป่าฮะ
ปลาป่าเมืองเนาะ
ป่าธรรมชาติ ป่าเมืองนะครับ เขาจะอบป่าสู่กันไอ้ชายาเพิ่นนะครับ โอ้โหหมดนะครับ เอาอ่านชัดๆแล้วเนี่ย นะครับป่าเขาหามาได้ นะครับใส่เบ็ดป่าดุกมั้งเนาะป่าดุกอุ้ยเนาะ นั่นกี่ไส้เดือนนะเนาะ นี่นะครับเขาจะเนี่ยอบนะครับ มี2สูตร อบป่านะครับกับแหนบป่า
ตักเข้าแบบเก้าอี้
โอ้นี่นะครับไปคุ้ม
ใส่เอาคลิปไปเอาไปปลาของ
แต่นะครับไปหากันมา
อย่างของ
สุดยอด
เนี่ย
สันพายุจะทำป่าก่อนเด้อนี่ก็เซียนเบ็ดเหมือนกัน
ลุงดวงให้มาตัวไต
นะครับ
ลุงดวงไปโปกผ้ามาป้าพิน
โอ้โหเชียงรายจะจุ่มป่าชะโดนะครับนี่ เสียดายไอ้ชยาเข้าพรรษานะครับ <laughs> ไม่ได้คาดชื่อสักคำ
เข้าสาครับ อันนี้โคกนะครับโคกครับ
แล้วกินดิบไงคันคอมันนะดู
<laughs>
โคกครับ
ครับ
3 เดือนนะครับผม
โอ้เอาไอ้นอน
ตอนนี้ค้าง 2 เดือนกับ10 วันกว่าๆครับ
นับมือนับวันเลยเนาะ
โอ้กินแล้วเลดวันหนึ่งเอา
นับ
เปิดออกวันนี้เขาออกวันถูกอ่ะ
มือนับวันเลยไอ้ชยานะครับ นะครับนี่เป็นเนื้อปลาชะโด มักมาแล้วนะครับ โอ้จะเอามัดจุ่ม
ยังแป๊บเดียวบ่ได้
วันนี้มันออกพรรษาอ่ะผมออกวันถูกนะวันนั้น
ครับ
ผมได้วันหนึ่งอ่ะ
จริงอะเข้าไปแล้วแกป้าก็เลยออกไงเอ้
ปะ ไปปะปะ
เอาไปแล้วป้าไผ่เลยออกไปเหรอ
ไปปะปะ ไปปะปะ
นั่นนะครับปลาจุ่ม
นี่ยังไปยัง
โอ้นี่ปลาชะโดจุ่มสุดยอดนะครับ ครับ
เอามากี่ตัว
ปรุงหม้อไอ้โอ้ปรุงวง โอ้ขนาด อินดูคนเข้าพรรษาแล้วเนาะ <laughs> แต่เขาอินดูตัวเก่าเหมือนกันนะครับเข้าก็แล้ว
ถ้าเจือแล้วโคกนะครับ ถ้าเจือนี่โคกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไง
ปอดยาฆ่าเชื้อ
เอาละครับอันนี้ปลาขัวมันเรียบร้อยสดๆนะครับ
ป่านี่มันน่าจะแหลมมันป่าโอ้เนี่ย
เขาจะ อันนี้อบอย่างมันกัน
นะ
อ้าวแล้วครับตอนนี้ปู่เชียงรายจะแนะนำสูตรนะพริกเนี่ยอบ
อบ
ป่ารวมนะครับถึงปลาดุกปลาลิม
อบป่า รวม
กบ
สุดพอล้อ
ปลารวม
โอ้แล้วครบ
ยันกบ
ไม่อย่างพ่อครับ
มีพริกแห้งครับ
ครับ
ผงชูรส
ครับ
เกลือรสดีกะปิ
ถามมันดีก่อน
มะแขวนครับ หอมขาวหอมแดงขมิ้น
โอ้เดี๋ยว
ตะไคร้ครับ
แต่ว่าพักนี่เดี๋ยวกำพร้อมกัน
เดี๋ยวหาย
แต่ผงชูรสนี่เขาบอกต้องเอาไปโขกในน้ำพริกเขาแฟนครับว่าถ้าโขกแล้วมันจะบ่มีรสชาติเขาจะใส่ตอนพดหม้อมัน ครับไอ้เนาะครับโอ้ขอบคุณแฟนครับที่แนะนำมานะครับ
สีอลู
ชูรสจะมันล้ำมันล้ำก็อยู่ที่ห้านนะ
ไม่สู้เลย
ใส่นักก็ล้ำนัก
ครับ
ได้ยินปัญหา
ชยาจากนี้เงียบเนาะ
ช่วงนี้
เก็บเนื้อเก็บตัว
เก็บเนื้อตัว มาได้กินน้ำในขวด มันบ่ได้เปลี่ยนนิสัย
แต่มากินก็ลุยได้นะไอ้เนาะ
อยู่ถนนนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวคนขี่รถไก่อยู่ไม่ได้ว่ะ
ยอด อ้าวปู่เชียงรายทำน้ำพริกก่อน
คนขี่รถผ่านอยู่ไม่ได้ว่ะเดี๋ยว ก็เหมือนหลามนะคะแหละแต่เขาอยู่ใน
ปู่เชียงราย
ได้เนาะ
ทำเงินเชียงรายบุญน้ำพริกมาหายหายช่วงนี้นะเปิดเข้าวันษา ก่อนเปิดวางในขาดมาได้ ไปด้วยกันก็ก่อนใส่เบ็ดไม่สาย
วันนี้มันเร่งนั้นเบ็ด
เป็นครับถามหาปะละครับ
มันจะเปลี่ยนเบ็ด
เจอกันไปเบาๆนะครับเนอะครับ ได้กักแขกลูกเชียงใหม่มา หยุดยาฆ่าเชื้อนะช่วงนี้ไอ้เนาะ
เขียวเขียว
เออเขียวก็โคกเนาะ
ได้เลยได้บุญได้สักตัวเลยแต่คืนแน่ น้องกินปลานักนี่
ไอ้อย่างก็สะดุ้งแต่สะดุ้งว่ะ แก๊สล้นแขนน้อยเดียวผมได้
ตลาดกับคน
ไปหมอสาผมมะ
ทราบขนไฟไม่ขนแขนตึงนู่นนะ
อยากเก็บเราเลย
ตาเสิร์ชไปปอกหัวนะครับ อบปลานะครับ ดูสูตรตาเสิร์ชก่อน
คันคอแกได้สองตีนมันยุดเสียแก
อาก็บอกว่าได้เกี้ย
นั้นมีกะ
ฮะ
ตู้เย็นมีก็อาบยาชื่อไว้กับต้น
โอ้ตาสูตรนี่จะคั่วน้ำมันล่ะ แล้วคั่วล่ะ
วันนี้วันค่ำนะตาเนี่ยมันเข้าไปเตือนตัวนี้
กะยุ่งกันนอกเลยเนาะ โอ้เนี่ยครับใส่เบ็ดมาตานี่สุดยอด
ลายแล้วคุณอ่ะ
ห้องน้ำมันไปก็เลย
อย่างสิ อย่างก็เนี่ยบายบายที่ว่าเอ้ยเอาอย่างนั้นเขาเปิดวาง
ไปละเริ่มไปละ
ฮะ ยืนอย่างนี้แล้วก็บายบายว่ะไปให้แฟนคลับแหละ
น้ำนักล่ำวันนี้
โอ้นี่นะครับลอง สูตรตะเสิร์ตที่ยัง
มีน้ำหนักสิครับมีน้ำหนักครับ
โอ้ โอ้คนกุ้มคนกุ้มนะตา โอ้ นะครับ ถ้าผมย่างเนี่ยผมจะบอกคั่วน้ำมันน่ะ
โอ้ ไม่หอมเลย
ฮะ
นี่ก็หอมเลย
มันหอมล่ะ
หอมหอมมัน
แต่เดี๋ยวอันเราอันใบขมิ้นมาใส่กันเนอะตอน ที่เขาอบไว้นะ
ใบมะกรูดลืมไป
ใบมะกรูดผักชีฝรั่ง
อันนี้ใส่เหรอใส่น้ำเหรอ
ครับใส่อยู่ไอ้ครับ
ใส่น้ำเนาะ
ครับคุกคิกคุกคิก
ขอมีส่วนร่วม
ขอเห็นน้อยเนาะ
ครับ
ครับโอเคละไอ้โอ้สุดยอดนะครับ
เนี่ย มาช่วยกันมุ่น
ครับ
ม่วนแล้วเนาะ
พยายามไม่เอวหา
มาตอมม่วนเนี่ยเหรอกินเหล้าเนี่ยเหรอ
ฮะ กินหอมตอมม่วน
กินตอมม่วน
เอาละครับนี่ก็คือปลา อบปลาลิ้นอบนี่ครับอบนะครับ
ป่าดิบเขาต้องคั่ว
จ้ะ อ๋อ
พักมาที่ไหน
นี่นะครับ
ผมมี
แต่เขาไปใส่น้ำนักนะ
ก็เสร็จ
ไอ้
ครับแม่นเขาจะใส่น้ำคลุกคลิก
ขาวไปตาม
หมูโมมะ
พอจะมาเด็ดมาหน่อยเดี๋ยวใส่แม่ปลาเนาะใส่กัน
<coughs> บนเหรอโทษมันจะใส่เอาไว้ก็มีนะ
ใบขมิ้น ใบขมิ้นต้องใส่ ในอบปลานี่ตัวเองมันจะหอม ได้เลย นะวันนั้นเขาต้มมันยังหอมขนาดโอ้นี่นะครับจะออกสีเหลืองๆมันเหลืองขมิ้นนะครับ
อันนี้หออันนี้ลำแต่ตาจามละ
ฮะ จามแล้วล่ะ
จามละลำแต่ตา
อาจจะยาวมันจามแล้วนะครับเด้อ
ลำละลำละ
ครับ
หอมหอม
นั่นเอาเข้าไป
ก็ครัวขอจามเหมือนกันเอ้า
ครับ ตรงนี้หน้าเบ็ดถ้าเสร็จตัวน้อยลงน้อยลง ใจเบ็ดมัน เดี๋ยวใจเบ็ดขึ้นสี่ห้าหลอก
อะไร เรา
อย่างก็เหมือนกิโลกิโล
ลูกหัวเราจ้ะ
แล้วสองใบพอนี่
เอาใส่นี่ใบก่อน
แต่
เอาใส่แน่ผมนะ
ใส่แหนบใบแล้วใส่อบป่าใบแล้วขมิ้น
ใบอ่อนกับใบโอป่านี่
ครับใส่ใบอ่อน ครับ
เดี๋ยวก่อนเอาขายเขาออกอากาศซอยตั้งแต่
โอ้นี่นะครับ
เราจะคั่วยังจะหอม
เชียงใหม่มาเลย
อ๋อแม่นละ คั่วในแกงตูนเนาะ มันน่าใส่มันรู้ไง
ผมใส่
เอาบ้านลูกคนเดียวได้เสีย
มันรู้ ไก่ปุ่นอะ
โทรหาครู
ตอนน้องน่าใส่น้ำปุ่นอะ
นี่ลูกบ้านลูกไอ้มันขึ้นอยู่ค่อยดีมันที่ห้ามเป็นดอย
นี่นะครับโอ้มาสักกำนะครับ อ้าวเราเสิร์ฟได้แล้วนะครับ อบป่านี่เขาจะใส่น้ำคลุกคลิกนะครับแบบเยอะ
นี่ใช้กับ มันไม่ได้อะ
อีรุ่นใหม่
เกินนะครับ
ไม่เลย
รุ่นไอ้ตัว
โอ้น้ำล้างครก
เออเต็มขนาดเลย ใจได้เหมือนกว่าไอ้ตัวนี้นะ
ควันน่ะตาติดอยู่บนโต๊ะน่ะ ทำควันน่ะนั่น ครับ
ตามงงเหรอ
เขาตามแกไอ้ตัวไอ้ยัง
เสือหน้าเหมือนขวดได้ขวดได้งง
ตอนนี้นี่เนาะ
หอมน้อย
ครับ
หอมน้อยไปน้อยใส่เยอะเลย เอาใจมาเลย
เวลา
เออ
เอาแล้วนะ
นี่นะครับ ครับนี่นะครับใส่น้ำประมาณนี้ แล้วเขาจะเอาฝาหม้อปิดไว้นะครับ
ไปกลับแล้วตายแล้วผมว่าทุกคนแดก
นี่เป็นใบขมิ้นนะครับ โอ้เด็ดใส่อย่างนี้นะครับมันจะหอม
ผมใส่นะสีขาวสีขาวใส่สีแดง
ตรงนี้ฝนหน้าฝน
ไม่ขาวอ่ะ
ใบขมิ้นออกงามงามหยอดอ่อน
ของเราก็
โอ้ฝนตกหันแล้วนะครับเชียงรุ่งเอาเนาะ
ขาวนี้ก็เปิ้ลให้แดงนะครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะใส่
เอาหอมอยู่
นี่สุดยอดละ พริกขี้หนู เอาละครับเดี๋ยวฝาหม้อปิดไว้เนี่ยตอนนี้เรารอมันสุกอย่างเดียวนะครับ เอา นึ่งอุ่น
เอ้ยโต๊ะแก้วเริ่มมุนมากมุนมากอ่ะ
ๆกรอบไว้ ครับ
ตั้งก็ตื่นมาไม่ตกใจ
นี่นะครับ ถ้าป่าสุกก็ประมาณ3 นาทีเนาะตาเนาะป่ามันสุกง่ายนะครับ สูตรนี้ทำง่ายนะครับไม่ยาก นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะรอตอนนี้มันสุกเนอะ ไอ้ชยากินข้าวกับข้าวน้อยเนาะ
ครับผมครับ เข้าครับ
<laughs> ต้องเข้าใจว่าตอนเข้าพรรษาเขาออกพรรษาคนละอย่าง <laughs> ครับ เอาละครับเสิร์ฟสุกแล้วโอ้สุกแต่เลยนะครับแป๊บเดียว
เราไปดับที่อยู่
ไอ้กูลองมีก่อน อ๋อ
แต่เนาะ
ครับ นี่ใส่อันไอ้จันจ่อ
เว้ย
หรือใบยี่ลานะครับ
เดี๋ยวตัว ก็ต้องแบบเอามา ตัวเขาไป
ใบมะกรูด
ครับใบมะกรูด
เอาไปเปิด
พริกฝรั่ง
ตายแล้ว
ครับ
เนี่ย
น้ำหอมผักชีถ้ามีก็ใส่ตัวนะครับนี่เขาหมมีเขาฝนมาตก
ตั้งแต่
เนาะ
โอ้
ไปแล้ว
ไอ้ยะ หอมขนาด
เอาพริกแกงเลย
อ้าวไปแค่นั้นนะครับ
นี่โอโปมะ
โอ้โห ป่าธรรมชาติ สุดยอด
โอโปมะครับ
ครับ
ไปหมายหู
<laughs> เดี๋ยวเตรียมเข้าเลยเนอะหมูเฮา
โอ้แน่นอน
อาชญามันจะเข้าแล้วนะครับ
ครับใหญ่ โอ้โหที่มา
เอาแล้วเนาะ
เข้า
ครับ
พอดีน่ะ
อ้าวอาชญาครับ
ครับ
เอาเข้าอุ่นจำสกมงเนี่ย
โอ้ เข้าภาษาเด้อ
ครับ
ลำใหญ่ๆครับ
ครับ
โอ้
จะได้ปัญญาปันสูงนะไอ้ล่ะ
ใหญ่มันสูงครับผมขออนุญาตเด้อ
ครับ กลางมันหนักหน่อยเนอะไอ้เนอะพอ
ครับผม
ครับ
ตาตา เอา
ลำครับลำหอมจันจ่อครับเหมาะขนาดเลย
ครับ
อืม หมูตีบแล้วเนอะ
ครับ
จันจ่อแล้วเนอะ
นั่นนะไอ้มือน่ะดูต่างเนี่ย
โอ้ ครับผมมือเนอะ
ครับ
อันนี้มันแกนนะหอมแกนเนอะเนี่ย
<laughs>
แน่นอน
ลูกโดด
ลำครับลำเนาะ
จะใช้ไก่สู้กล้องจะได้ โอ้นี่นะครับไอ้ชายาบนโมกันล้ำเนาะก็ประทับใจแล้วนะครับงานเขา
ลำครับลำ ครับผม
การสร้างเมนู
โอ้เนี่ย
ลองคิดปลาดุกไว้
ปลาดุกไว้กันเน็ตเด้อ
นี่ปลา ไม่เพื่อนอะไรเชียงแสนที่ติดต่อไปสายพุ่นนะครับ
อ๋อ กินกูดอย่างนะครับปลาก็
ครับ
ตึงปลาลิมปลาดุก
ครับ
เป็นข้าวเลย
โอ้ นะครับของอาจจะกินดีกินล้ำเนาะ
ครับ
สุดยอดเนี่ยนะครับ
นี่อย่างเงี้ย
เนาะ
ปลาสูตร
ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ยากทำง่ายๆนะครับ
มัน
ตอนไอ้ไหนละ
เขาคนของสาวเขาก็เลยทำอย่างเงี้ย
เจ๊กะเอายาฆ่าเชื้อเลยกะ
เอาเจ้าใส่
ยาฆ่าเชื้อเอาอย่างห้องลบๆหน่อย
นะครับเจื้อ
นะครับเพื่อกันแนะนำว่าเขาจะได้โฆษณาเนาะ
อืม
นี่นะครับนี่เป็นการอยู่การกินของคนบ้านนอกเขานะครับ มันค่ำมาแรงมาก็ต้องมีสักน้อย ครับแก้หลังแก้แอวกันไปนะครับ
ตัวเนี้ยให้เยอะนะต้องมีหน่อย
ครับ ครับ ตอนนี้ก็ไปลกก้ามาจะไปซ่อมเข้านะครับ
อืม ลูกนี้แบบจ้อนแล้วครับ
<laughs> หลุดเล็บรุดแล้วเนาะ
ให้รู้ครับ
<laughs> ครับ
นี่ครับเล็ดครับ
นะครับ
เย็นย่างทุกแล้วย่าง
โอ้โห
นี่ก่อนครับ
ครับ เฮ้ยฆ่าเชื้อให้หน่อย แฟนครับว่าถ้าหมอมียาฆ่าเชื้อนี่ <laughs> มันจะหวัดใจทีมงานเขาละนะครับ เอาทีมของเราโอ้ป่าใช่เหรอ
เจ๊ปูชิม
เนาะ นี่แบบครบนะพอนี้นี่ก็ ครับ โอ้เห็นเรานี่
นี่ต่อไหนนะ
นี่ อันนั้นเก็บไว้หัน ป่าย่างนะครับก็เสิร์ชย่างไว้
อะไร
เดี๋ยวได้ฝากไอชยาเอาไปเงยจมูกตั้งเชียงใหม่ด้วยนะครับ
โอ้ครับขอบคุณมากครับผม
ป่าย่างป่าซุปมันมีแน่นอน
ป่าธรรมชาติหายากครับ
ครับ
ต้องมาตรงนอกตรงในเวียงเนี่ยมีแค่ป่าเลี้ยง
ครับ ป้าหมอย
ป้าหมอเชียงสองพันไปกันบ้านยาเข็มเดียวมั้ย
ใจเก้าใจเนาะ เก้าใจเนาะ ใจเก้าอ่ะ ใจเนาะ
โอ้ป่า ลูกนี่เหมือนแข็งแล้วตาเนี่ย งออุ้ยเนาะ
อุ้ย
อุ้ยก่ะ มันหอมขมิ้นเนาะ ใบขมิ้นก็หอม นะเนาะฉันก็ โอ้หยอดน้ำน้อย ไปจำน้ำเนาะ
ครับแต่ง โอ้นี่ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับงานเมียนายเขา
เริ่ม
คุณอายาด้วยนะครับแวะมาแอวหากันเนาะ
ครับผม ครับ
เขาจะลุยกันหลายงานอยู่
อ๋อครับผม
ใส่เบ็ดนะครับคอยติดตาม
เด็ด
คุณทัศเสิร์ตนะครับเออก่อนเปิดวางคนทำป่า
มันจะเอากับได้อย่างเดียวนะ
อยู่เชียงรายนะครับทุกคน
มันจะต้อง
คุณแฟนคลับไปเข้ามาติดตามนะครับ
เอา
นี่เขาก็เรียกน้ำย่อยก่อนที่เขาจะไปดูบางอ้อ
โอเคนี่ เยอะมาก
<laughs> ช่องเก้านะครับจะไปลืมบ่ายโมงตรง
พรุ่งนี้
นะครับ เราเจอกันแน่นะครับ
ทุ่มปลาย2 ทุ่มไปก็เขาอยู่กันมาได้
กับทีมงานเมียนายเขานะครับ
ตัวนี้นะ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ทางนี้ โอ้
กดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก
ไปหมดครับ
กับช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ
เล่นที่สองเลย
วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมีย
<laughs> มากันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แต่